เมื่อวันที่ 12 มีนาคม 2555 ที่ผ่านมา ที่ห้องจุติโรงแรมหรรษาเจบี อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ได้มีการเสวนาเพื่อหาทางออกการแก้ไขปัญหาชายแดนใต้ โดยมีวิทยากรพิเศษเลขาสบต อาจารย์ปิยะกิจถาวรคณบดีคณะรัฐศาสตร์ม.ปัตตานี พลโทสำเร็จศรีราย ผู้ทรงคุณวุฒิพิเศษกองทัพบก นายอบูชาริฟ อดีตกลุ่มก่อความไม่สงบชายแดนใต้ ผอ.ธงชัยสารสุข ผู้ดำเนินรายการ
สิ่งที่ผมอยากจะยืนยันกับผู้มีเกียรติทุกท่านณวันนี้ณที่นี้เนี่ยก็คือว่าปัญหาชายแดนภาคใต้เราแก้ได้ 100% กล้าใช้คำนี้นะครับเพียงแต่ว่าเราใช้ต้นทุนแพงเกินไปต้นทุนเวลาต้นทุนทรัพยากรต้นทุนชีวิตของมนุษย์ของผู้บริสุทธิ์ของเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารทั้งหลาย นะครับทำไมถึงกล้ายืนยันในสิ่งเหล่านี้ก็บอกว่าก็คืออยากจะเรียนว่าเรา ประเทศเนี่ยเราได้มีการสั่งสมประสบการณ์ได้เรียนรู้สิ่งเหล่านี้มาอย่างยาวนานมาก ทีนี้ประเด็นเรื่องของกรมน.กับสบต.คือผมคิดว่าเหมือนที่เรียนตอนต้นนะเรามี3 ส เรามีหลังก่อนหน้าหลังจากนั้นก็คือเรามีนโยบายเสริมสร้างสันติสุข
พิมพ์ให้นาย
ซึ่งกำหนดไว้ชัดเจนว่ากรมน.เป็นหน่วยหลักสบต.เป็นหน่วยรองคือหน่วยปฏิบัติตามนโยบายเสริมสร้างสันติสุข
ท่านครับ เดี๋ยวผมต้องใช้กระดาษประชาสัมพันธ์
หลังจากนั้นก็มีพรบ.พระราชบัญญัติความมั่นคงจังหวัดชายแดนภาคใต้ปี
ตอนโหลด คือไปโหลดที่วปที่เดียวเลย
53 ซึ่งกำหนด หลักการไว้อย่างชัดเจนมาก
เดี๋ยว เป็นของคนอื่น
ว่าทางกรมน.ทำงานด้านความมั่นคงสบต.
ก็คือให้เก็บให้เจ้าหน้าที่วปเก็บ
ตามกฎหมายใหม่เนี่ยก็ทำงานด้านการพัฒนา
รวบรวมทีเดียว แล้วก็ใครอยากได้ก็คือ
มีภารกิจตามมาตรา 96 ข้อ
ติดต่อปปส
เป็นงานพัฒนาทั้งสิ้นนะครับความหมายก็คือว่าทั้งสองส่วนนี้จะต้องประสานและเชื่อมโยงกันภายใต้สิ่งที่เราเรียกว่า One Policy ก็คือนโยบายการบริหารและการพัฒนาจังหวัดชายแดนภาคใต้ ซึ่งจัดทำโดยสภาความมั่นคงแห่งชาตินโยบายนี้พูดไว้จริงๆก็คือสั้นๆว่าลดเงื่อนไขการใช้ความรุนแรง ลดเงื่อนไขการใช้ความรุนแรงเพราะว่าถ้าใช้ความรุนแรงไปแบบนี้ไม่จบแน่นอนแล้วก็จะยืดเยื้อยาวนานและบานปลายไปสลับซับซ้อนมากยิ่งยิ่งขึ้นอันที่สองก็คือหาทางออกโดยสันติวิธี สันติวิธีแปลว่าไม่ได้ยอมแพ้สันติวิธีแปลว่าจะหาข้อยุติการใช้ความรุนแรงและความขัดแย้งทั้งหมดโดยการ ไม่ใช้ความแรงต่อกันได้อย่างไรนะครับเหตุผลอีกอันหนึ่งนะที่ผมยืนยันก็คือว่าผมทำงานกับชาวบ้านมาระดับหนึ่งเนี่ยยืนยันได้เลยว่า ในชีวิตประชาชนต้องการสองอย่างนั่นเองหนึ่ง ปากท้องพออยู่พอกินไม่ว่าจะเป็นประชาชนมะลายูก็จริง อันที่สองขอปฏิบัติศาสนกิจ นี่ก็คืออยากจะเรียนว่าสบต.และกรมน.เนี่ยคงต้อง ช่วยกันทำงานนะครับนี่ผมให้เห็นภาพสั้นๆนะครับเพราะจริงๆเป็นปัญหายาวนานแต่ว่ามันฝังตัวรอจังหวะและขยายตัวออกมาเรื่อยๆนะครับเหมือนที่เรารับรู้กันไป ผมคิดว่าขณะนี้เราไม่ใช่เป็นจุดนี้นะครับที่ดูเสมือนว่าไม่มีทางออกผมยืนยันว่าไม่ใช่แต่มันมีทางออกแน่นอนนะครับที่อยากจะเรียนนะครับ คนมะลายูนะครับผมว่าคำนี้ชัดมากกับคนซีแยคนสยามหรือเจ้าหน้าที่รัฐมองไม่เหมือนกันทุกเรื่องเลย จริงๆมันอาจจะเป็นเรื่องเดียวท่านลองดูนะครับนี่ก็คือผมคิดว่าอยากจะพลิกมุมมองบางอย่างเพราะผมให้ความสำคัญสูงสุดกับ Unity of Mind นโยบายออกมาแล้วถ้าเรามีใจเดียวกันมีนโยบายเดียวกันเนี่ยผมว่าทำงานง่ายมากขึ้น